เดี๋ยวเปิดแชทอ่านนะจีน่า
อย่าไปกระนั้นเลยนะคะ หลังจากนักแสดงสาวบุ๋ม ปนัดดาเปิดตัวคบหาดูใจกับพี่ก๊อตอาทิตย์นะคะ แฟนหนุ่มดีกรีนักกีฬาเพาะกายระดับโลกค่ะ พ่วงด้วยตำแหน่งนักกีฬายิงปืนรณยุทธนะคะทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ ก็มีชาวเน็ตนะเข้ามาแสดงความยินดีจำนวนมากนะคะ แต่ก็ไม่วายเจอคอมเมนต์ที่ไม่สุภาพค่ะ
โดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งนะครับได้คอมเมนต์ว่าคนที่เท่าไหร่แล้วเพลาๆบ้างก็ดีนะ งานนี้พี่บุ๋มก็ได้นำภาพคอมเมนต์ดังกล่าวมาโพสต์ลงใน IG ส่วนตัวเลยนะครับ พร้อมกับแคปชั่นว่าขอบคุณทุกความเป็นห่วงนะคะแหมเรียกได้ว่าไม่แคร์คอมเมนต์ชาวเน็ตเลยทีเดียวครับ ซึ่งก็ยังมีคอมเมนต์รุนแรงอีกหลายข้อความจนหลายคนเนี่ยเชียร์ให้พี่บุ๋มฟ้องไปเลยครับ ทางด้านของอดีตหวานใจอย่างคุณติ๊งโน้ตนะฮะฐิติพงศ์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์สู้ๆนะครับคุณและอิโมจิชู 2 นิ้วครับ ซึ่งพี่บุ๋มก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าขอบคุณมากๆนะคะทำให้มีแฟนๆบางส่วนเข้าไปชื่นชมมิตรภาพของทั้งคู่ แม้ว่าจะจบกันไปแล้ว แต่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ